เรื่องแล้ว เอแคร์มันทำเรื่อง มันไป X กับ afteryou นะ แล้วมันก็ทำ เบบี้เอแคลร์ รสเมลอน นะ คือกลยุทธ์ชีเนี่ยมาถูกต้องเลย ถูกทางเลย คือชีบอกว่าเพลงชีเนี่ยทำมาให้คนชื่อเมย์เอาไว้ล่อน แล้วผู้ก่อตั้ง afteryou เนี่ยก็คือน้องเมย์ น้องเมย์นะ น้องเมย์ก็เลยจัดการ X กับเอแคลร์จือปากทำเบบี้เอแคลร์รส เมลอน แล้วหมดทุกสาขา ตอนนี้มาประมาณ 2-3 สาขาละหมด อันนี้อยู่เซ็นทรัลบางนาก็หมด ซีคอนสแควร์ก็หมด หมดเลย คือเอแคร์สร้างเรื่องสร้างราว นะ แล้วฝากไปถึงน้องเมย์นะ <laughs> กลยุทธ์ของน้องเมย์ไงน้องเมย์หนึ่งในเมลอนไง <laughs> หมดนะจ๊ะ เอแคร์ทำเรื่อง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องสู้ต่อไป คือช่วงเวลาการขายเนี่ยมันมีจำกัด ขายประมาณอยู่เดือนหนึ่ง เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ยังไงก็ต้องกินนะ ต้อง